เอาครับคลิปนี้ครับ ถ้าเบิ่งการตัดผักนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเบิ่งผักสลัดไปนะครับ สลัดกันงามๆครับนี่ งามเลยกำลังตัดกันอยู่ จากทั้งนี้จะเป็นผักอีกผักหนึ่งครับ พัดลมเย็นนี่ก็เหรอครับนี่ ลมแรงมากในอาคาร นะ ห่อเป็นห่อเพิ่นผักยังครับผู้ใดรู้บอกเลยนะครับนี่ เขาเรียกผักอะไร นะครับ กำลังตัดกันอยู่ สวัสดีครับผม
ครับ
อ๋อมนอันคลิปนี้สิมนเข้าไปข้างใน ตึ๊บ โอ้อันนี้ผักยังเขาเอิ้นครับ
กัดผักกัดบ้านเฮาเอิ้นน่ะ
ผักกาดบ้านเฮา ก็คืองามดีแท้ครับ
งามอยู่
เขียวดีครับคุณนะ หอม
แซ่บบ่
กรอบดีนะครับ
มันบ่หึนคือกับบ้านเฮา
อันนี้สิขอด้วยครับสิขอไปให้ไกลได้นี่
อืม
มารถมาแก้รถป่ะ
เดี๋ยว
ข้างหลังทีมเต็มอยู่
เอา
นี่ครับเอาให้เป็ดให้ไก่อยู่บ้านพักกิน เริ่มงานจักโมงแล้วครับนี่งานเหมาบ่
ที่หาเครื่องครับ
ที่หาเครื่อง
แม่น
โอ้แบบเคียงไอ้บ่ไปทางไหนต่อครับ
เอาไปใส่ถุงครับโอ้ นี่ใส่ถุงอันนี้บ่ได้ใส่กล่องเพื่อนน่ะ
โอ้ นี่ใส่ถุงนี่เด็ดเนาะเฮ็ดตั้งกันมาหันเนาะ
ถุงละโลครึ่ง
รู้ได้ครับเป็นโลครับ
กะเอาแล้ว
กะ
กะสิเกินแน่อยู่ละ
เอามาเฮ็ดนี่ครับพอดีเก็บใส่ถุง เอาเบิ่งไปก่อนครับมันเที่ยงมันแคบเด้ครับของพื้นที่ทำงานเอาผมถอยออกไกลๆก็ได้เนี่ยแต่ได้เห็นครับ
เดี๋ยวเขาจะไปแพ็คเอง
อ๋อผู้สิแพ็คต่างหากบ่เป็นเฮา
แม่นเขาซื้อ เป็นถุงไปแล้วเขาไปแพ็คเอง
ใส่พอเต็มถุงนี่บ่ครับหรือนับหัวนับ
นับหัว
โอ้จักต้นจักต้นเนาะ
มัน ประมาณ8หัว9หัวน่ะโลครึ่ง
ครับ
กะสิเกินแน่อยู่ละ
น้ำหนักเนาะ กะไปก่อนติ
แม่นกะเอา
ครับนี่
กะบ่กะหรอกว่าก็สั่งเบิ่งแต่เช้าพุ่นละ
อ๋อประมาณนี้แหละติ
ช่วง 3-4 ถุงแรก
ครับ
ว่ามันประมาณจักหัวจังซี่นะ
ก็บ่เป๊ะปานใดดอกติ
มันบ่เป๊ะดอกเพราะมันบ่ได้สั่งทุกอันมันสั่งทุกอันมันช้า
ครับ เขามัดให้เรียบร้อยถุงหนึงนี่เอาพอดีลังหนึ่งกล่องหนึ่งมีจักถุงครับ
สามถุง
3ถุง อ๋อ นี่ถุงไว้ เอาเข้ากันเลี้ยงบ่แม่นยัดจังเด้เฮ็ดเลี้ยงเป็นนั่นอย่างดีติ
ล้างดีหมดแล้ว
<laughs> เอานี่เอาเบิ่งครับพี่น้องนี่ วิธีเลี้ยงวิธีหยังนี่ นี่ รู้เขาปลูกผักเขาก็ได้จ้างเงินเดือนคนไทยบักหลาย
ผักบ้านเขามันแพงเนาะ
เออครับ บ้านเขาเพิ่นซื้อกินเนาะบ่คือบ้านเราปลูกไผก็ได้เด้ให้ปลูกก็ได้เด้พื้นที่บ้านเราก็หลาย
อืม
พื้นนี้อยู่นี่ผู้ใดกินข้าวอยากกินหยังนี่หิวข้าวย่างเข้าร้านค้าเลยในบ้านประเทศอันนี้ครับ
ซื้อเอาแล้วขนาดตะขอปลูกกระแทงซื้อกินเนาะเขา
ครับ <laughs> ซื้ออย่างเดียวบ้านนี่ครับ
เพราะเขา ปลูกหยังเขาก็รวยตัว
เออ
บ้านเขาก็รักกันแล้วมันบ่
รักของกัน
<laughs> บ้านนี้เขาก็รักเนาะ
นี่ครับเรียบร้อยนี่เป็นถุงแบบนี้ ปั๊บปั๊บ
9 วัน
9อัน
แม่น
นี่นะครับนี่ครับ
ว่าสั่งเบิ่งแต่เช้าแล้วนะ
ครับ
ตามที่ถุงแรก
ก็ได้เป็น 2 ถุงแล้ว นี่ก็เป็นถุงที่3ครับ เอารอชมครับเพิ่นใส่เรียบร้อยเพิ่นสิผมสิพาเบิ่งผักต่อครับ อ๋อบัดนี้ครับพุ่นน่ะจนแน่นเนาะหากมันหลายๆ
อืม
คือกันแล้วเห็นบ่ครับพอออกจากนั้นก็ตัดอันนี้เลย
ตัด
แกะออกเลยนี่ครับ
แกะเรียงๆออก
ครับ
ไปเรียง
แกะใบน้อยใบนั้นออกใบเก่ามันออกนะ
แกะซุ้มบ่งามบ่
ครับ ได้2เท่านั้นนะแป๊บเดียวครับ ครับปั๊บ ง่ายๆเลย ครับ นี่แหละครับงานก็มีสบายแน่ นั่นเนาะยากแน่ร้อนแน่ปะปนกันไป
มันก็ <laughs>
บ่ได้งานประจำ
เมื่อเช้ามันบ่ทันได้ฮ้อนนะใครอยู่ล่ะ
ครับ เห็นบ่พี่น้องเอาออกแล้วก็นี่เลยเด้ ก็มีฝุ่นมีขี้ดินเล็กน้อยนั่นล่ะ
เออมันก็ขี้ดินน้ำหากมันนั่นแหล้ว
ครับ
ค่อยไปล้างเอาดอก
<laughs> ผู้กินเด้
เออ
เรียบร้อยปั๊บนะครับตัดจังซี่ล่ะเฮ็ดอยู่นี่จักออเดอร์ครับมื้อนี้จักกล่องก็
40 ถุง
40คือกันอีก
ที่แล้วแล้วอีกถุงเดียวนี่
โอ้ไป40ถุงน้อยนี่บ่
แม่นแม่นอันนี้40 ถุงแต่ว่าอันนั้น38กล่อง
อ๋อ ครับ โอ้อันนั้นหลายเลยเหรอติ
เอออันนั้นหลายอยู่
โอ้ยจังซี่เพิ่นก็เอาทิ้งหมดเด้อครับพี่น้องนี่ ในผักนี่ว่าสลัดอิหยังต่างๆที่เพิ่นเห็นอยู่นี่ครับ เก็บใบน้อยๆก็เอาทิ้งหมดเลยพอเอาทิ้งก็นี่แหล้วคนไทยก็ แต่จริงเอาอันนี้ไปกินก็เอาไว้ได้อยู่ดอก
ได้เลย
แต่ว่าพวกอันถ้าบ่อยากหาไปให้ไก่ให้เป็ดให้หยังอะนะ เอาได้เลยครับเพิ่นก็ตัดพวกนี้ก็ปลูกครับนี่ปลูกใหม่ อันนี้จักมื้อครับนี่ได้ตัดนี่
เดือนครึ่ง
แต่ต้องเดินเครื่องทุกผักเลย
เนี่ย
ครับ1 เดือนครึ่ง
เรียบร้อย
โหเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
เอานี่ครับเพิ่นครบออเดอร์แล้วแต่เช้ามานี่แต่เช้ามานี่เห็นบ่ครับ
ได้แล้ว แม่นแม่น
ครบออเดอร์เรียบร้อยแล้วไอ้แล้วก็สินี่มาใส่ถุงคือเก่าครับเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้ก็ได้ไปตัดสลัดน้ำกันพุ่นละ
โอ้ลุยสลัด
เจอ
ครับ น่ะไปใส่ถุงแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับการทำงานในประเทศอิสราเอลครับยากง่ายนะครับตามกาลเวลาคือว่าตามสภาพหน้างานนะครับช่วงนี้มีการตัดผักนายจ้างก็จะให้แบ่งมา2คนมาตัดผักจังซี่นะครับแล้วจากตัดผักแล้วอาจจะครึ่งวันเนี่ยก็ต้องไปเหมาเก็บบลูเบอร์รี่เชอร์รี่หยังต่อซอยหมู่นะครับช่วงใดแต่งกิ่งช่วงใดเก็บแอปเปิลมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับงานครับ แต่ คนที่เก่งหรือคนที่เข้าใจงานของโรงเพาะนี่ก็มีอ้ายเลานายจ้างก็สิเวลามีงานตรงนี้ก็ให้เรามาเป็นคนล้างอันนี้ทำความสะอาดคนมาปลูกผักให้มาเบิ่งปุ๋ยจังซี่เนาะไอ้น้อย
แม่น
เบิ่งปุ๋ยให้น้ำให้หยังพวกนี้ไปแล้วครับ
ประจำนะ
เป็นคนประจำอยู่สวนอยู่แคมป์ผักนี่เลยผักจะมี1โรงเรือนกับ2เรือนข้างๆนะครับ นั่นแหละอยู่ประมาณนี้ครับผมเอา ขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมครับเดี๋ยวมีบรรยากาศการทำงานในอิสราเอลแบบนี้เรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่ครับผมสวัสดีครับ